คุยทุกเรื่องบอลกับภาคฟุตบอล ฉูสละครับซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า ชูสละครับอตาลันตาปล่อยกองหน้าบิลาตูเร่ไปเบซิกตัส อาตาลันตาปล่อยเอลบิลาตูเร่หัวหอกค่าตัวสถิติสโมสรไปร่วมทัพเบซิกตัสในลีกตุรกีด้วยสัญญาแบบยืมตัวจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้พ่วงกับเงื่อนไขบังคับซื้อขาดตามผลงานคือ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ล้านยูโรเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม อตาลันตาจ่ายเงิน สามสิบจุดสอง ล้านยูโรซื้อบิลาตูเร่มาจากอัลเมเรียในลีกสเปนซึ่งยังครองสถิติย้ายเข้าแพงสุดของสโมสรมาจนถึงตอนนี้ดาวเตะชาวมาลีได้รับความคาดหวังว่าจะเข้ามาทดแทนลัสมุสฮอยลุนแต่เจ็บแฮมสตริงรุนแรงตั้งแต่ต้นจนได้ลงสนามเกมเซเรียอาไป สิบเอ็ด นัดยิงไป สอง ประตูเท่านั้นฤดูกาลล่าสุดบิลาตูเร่ยืมตัวไปเล่นกับสตุตการ์ดในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนทำไป สาม ประตูจากการลงเล่น สิบเจ็ด เกมในทุกถ้วยแต่เบซิกตัสยังเล็งเห็นศักยภาพจึงเข้าทาบทามจนปิดดีลคว้าตัวมาร่วมทีมของกุนซือโอเล่กุนนาโซชาได้สำเร็จลุ้นแย่งตำแหน่งกับแทมมี่อับราฮัมที่เพิ่งย้ายเข้ามาเช่นเดียวกัน ฉูสละครับเบรเมนยืมซูกาวาระแบ็กนักบุญลุยบุนเดสลีกา แวเดอร์เบรเมนทีมบุนเดสลีกาเยอรมันคว้าตัวยูกินาริซูกาวาระฟูลแบ็กญี่ปุ่นจากนักบุญซาแธมป์ตันทีมในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษโดยสัญญายืมตัวจนกระทั่งจบซีซั่นนี้พร้อมกับมีออปชั่นซื้อขาดได้ที่ราคา หก ล้านยูโรซัมเมอร์ปีก่อนสุกาวาระเพิ่งย้ายจากอาร์เซในลีกดัชเข้าร่วมทีมนักบุญด้วยราคา เจ็ด ล้านยูโรปีแรกในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษดาวเตะซามูไรเป็นตัวหลักลงสนามไป สามสิบ นัดพร้อมกับทำได้ หนึ่ง ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์แต่ไม่พอช่วยทีมรอดพ้นจากการตกชั้นฤดูกาลนี้แข้งวัย ยี่สิบห้า ปีลงเล่นในศึกแชมเปี้ยนชิพไป สอง นัดภายใต้การคุมทีมของกุนซือใหม่อย่างวิลสตีลและล่าสุดตกลงสัญญาพร้อมเปิดตัวกับเบรเมนทั้งนี้อดีตเด็กปั้นของนาโกย่าแกมปัสมาพร้อมกับประสบการณ์ติดทีมชาติชุดใหญ่ของญี่ปุ่นไปแล้ว สิบห้า ครั้ง ฉูสละครับม้าลายส่งอาตูเมโลกลับเกรมิโอยืมตัวจบซีซั่น ยูเวนตุสยืนยันทางการว่าอาตูเมโลย้ายกลับไปเล่นให้กับเกรมิโอสโมสรในลีกบ้านเกิดด้วยสัญญาแบบยืมตัวจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้โดยไม่มีออปชั่นซื้อขาดแต่อย่างใด นี่เป็นฤดูกาลที่สี่ติดต่อกันที่อาตูถูกปล่อยยืมตัวออกจากตูรินหลังจากเคยไปอยู่กับลิเวอร์พูลในปี สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ฟิออเรนติน่าในปี สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ และทำผลงานน่าพอใจขึ้นมาเล็กน้อยและสัญญาระยะสั้นกับจิโรนาในปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับกองกลางในวัย ยี่สิบเก้า ปีไม่ได้ลงเล่นเกมเซเรียอาให้กับยูเวนตุสมาตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ตอนที่มีมัสซิมิลาโน อัลเลกรียังคุมทัพอยู่ที่นี่กองกลางรายนี้กำลังออกเดินทางไปสู่ประสบการณ์ใหม่ในบราซิลบ้านเกิด หลังจากครึ่งฤดูกาลหลังของฤดูกาลก่อน เล่นให้กับจิโรนาที่สเปน เขาลงเล่นไป สิบห้า นัด โดยเป็นตัวจริง สิบ เกม อาตูเป็นนักเตะของยูเวนตุสตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ และลงสนามให้เราไป หกสิบสาม นัด ขอให้โชคดีอาตู แถลงการจากยูเวนตุสระบุ แถนี้อาตูเมโลยังคงมีสัญญากับยูเวนตุสไปจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเจ็ด ฉูสละครับทางการชุกวูเมกาลาเชลซีซบดอร์ทมุนด์ถาวร ยี่สิบสี่ ล้านปอนด์ ดอร์ทมุนด์ซื้อขาดคานี่ชุกวูเมกามิดฟิลด์ของเชลซี ยี่สิบสี่ ล้านปอนด์เซ็นยาวถึงปี สองพันสามสิบ หลังยืมมาใช้งานเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และสามารถทำงานได้อย่างน่าประทับใจ เสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมแกร่งจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน ประกาศยืนยันการคว้าตัวคานี่ชุกวูเมกากองกลางดาวรุ่งชาวอังกฤษมาจากเชลซีอย่างเป็นทางการแล้วโดยมิดฟิลด์วัย ยี่สิบเอ็ด ปีสัญญากับดอร์ทมุนด์เป็นเวลา ห้า ปี หรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันสามสิบ ส่วนค่าตัวไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่สื่อเมืองผู้ดีเผยว่าอยู่ที่ราว ยี่สิบสี่ ล้านปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งพันห้าสิบหก ล้านบาท สำหรับชุกวูเมกาย้ายจากแอสตันวิลล่ามาอยู่กับเชลซีเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ลงเล่นไป สามสิบสอง นัดทำไป สอง ประตู และฤดูกาลก่อนลงเล่นไป ห้า เกม ก่อนถูกส่งให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยืมใช้งานในช่วงครึ่งหลังของซีซั่น พร้อมกับลงเล่นไป สิบเจ็ด เกมและโชว์ฟอร์มได้ดีทำให้เสือเหลืองตัดสินใจซื้อขาด ขณะเดียวกันดอร์ทมุนด์ยังประกาศในวันเดียวกันด้วยว่านิโกโควัชกุนซือในวัย ห้าสิบสาม ปี ตกลงต่อสัญญาคุมทีมออกไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฉูสละครับบอลหมัดปล่อยบิลลิ่งซบมิดทิวแลนด์ ห้า ล้านยูโร เอฟ ซี มิดทิวแลนด์ทีมดังจากลีกเดนมาร์กประกาศคว้าตัวฟิลิปบิลลิงกองกลางจากเดอะเชลลีสบอลมาดด้วยสัญญา ห้า ปีเป็นที่เรียบร้อย ค่าตัวรวมตามรายงานอยู่ที่ ห้า ล้านยูโร มิดฟิลด์วัย ยี่สิบเก้า ปีซึ่งเคยไปเล่นแบบยืมตัวกับนาโปลีในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่ผ่านมา หลังจากช่วงครึ่งซีซั่นแรกที่บอลมาดเขาแทบไม่ได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงแต่ออกสตาร์ทเพียงครั้งเดียวเท่านั้นดาวเตะทีมชาติเดนมาร์กลงเล่นกับนาโปลีเป็นทั้งสิ้น สิบ นัด ฝากผลงานไว้ หนึ่ง ประตู และช่วยให้ทีมของกุนซืออันโตนิโอคอนเต้คว้าสกูเดโตมาครองได้อีกด้วย สำหรับบิลลิงลงเล่นให้กับบอร์นมัธทั้งสิ้น สองร้อยหนึ่ง นัด ทำไป สามสิบเอ็ด ประตูกับอีก ยี่สิบ แอสซิสต์ นับตั้งแต่ย้ายมาจากฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ในปี สองพันสิบเก้า ส่วนในระดับทีมชาติบิลลิงลงเล่นให้กับเดนมาร์กไป ห้า นัด ตั้งแต่เดบิวต์เมื่อปี สองพันยี่สิบ โดยเกมล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม มิดทิวแลนด์ให้ความสนใจผมมาอย่างต่อเนื่องหลายปี และผมรู้สึกว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะย้าย ผมเชื่อเสมอว่าถ้าวันหนึ่งผมไปเล่นในซุปเปอร์ลีกเดนมาร์ก ผมยังเล่นในระดับสูงได้อีกหลายปี นี่จึงเป็นเวลาที่เหมาะสม สโมสรนี้มันสมเหตุสมผลจริงๆ ทั้งความมุ่งมั่นและความสนใจที่พวกเขาแสดงให้ผมเห็น บวกกับความเป็นครอบครัวและชุมชนของสโมสร การกลับบ้านหลังจากอยู่ต่างประเทศมา สิบสาม ปี มันก็แปลกอยู่บ้าง แต่ก็ต้องมีสักวัน และวันนี้คือเวลาที่เหมาะสม เวลาผ่านไปเร็ว มีประสบการณ์และมิตรภาพมากมาย แต่ตอนนี้บทใหม่ที่น่าตื่นเต้นกำลังจะเริ่มขึ้น บิลลิ่งไร่ยาวผ่านเว็บไซต์สโมสร ฉูสละครับเลเวอร์คูเซ่นเปิดตัวลูคัสบาสเกตอดีตสตาร์เรอัลมาดริด ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นสัญญากับลูคัสบาสเกตอดีตแนวรับสารพัดประโยชน์ของเรอัลมาดริดวัย สามสิบสี่ ปี มาร่วมทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เจ้าของแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ห้า สมัย เตรียมสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ประเดิมบุนเดสลีกา ห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมดังจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีประกาศสัญญาพร้อมเปิดตัวลูคัสบาสเกตแบ็คขวาประสบการณ์สูงชาวสเปนิชอย่างเป็นทางการดาวเตะวัย สามสิบสี่ ปีซึ่งเล่นได้ทั้งปีกและฟูลแบ็กฝั่งขวาจะหลบปากกาสัญญาค้าแข่งในถิ่นไบอารีนาเป็นเวลา สอง ปี หรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยเจ้าตัวเข้าร่วมทัพห้างขายยาแบบไร้ค่าตัวในฐานะแข้งฟรีเอเจนต์หลังจากที่หมดสัญญากับเรอัลมาดริดทางนี้บาสเกสค้าแข่งกับราชาชุดขาวนานร่วม สิบ ปี ลงเล่นไปทั้งสิ้น สี่ร้อยสอง นัด ทำไป สามสิบแปด ประตูกับอีก เจ็ดสิบสาม แอสซิสต์ซึ่งเจ้าตัวประสบความสำเร็จร่วมกับสโมสรอย่างมากมายโดยคว้าแชมป์ลาลีกาสเปน สี่ สมัย โกปาเดเร หนึ่ง สมัย ซูเปอร์โกปาเดเอสปัญญา สอง สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ห้า สมัย ยูฟ่าซูเปอร์คัพ สี่ สมัย ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ สาม สมัย และฟีฟ่าคอนติเนนทัลคัพ หนึ่ง สมัย สำหรับบาสเกสจะได้สวมเสื้อเลเวอร์คูเซ่นหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ในการสู้ศึกฤดูกาลนี้ ฉูสละครับมาติช return ลิกเลียนซบซัสซูโอโลแบบไร้ค่าตัว เนมายามาติชกองกลางจอมเก๋าชาวเซอร์เบียเซ็นสัญญาหนึ่งปีกับซัสซูโอโลทีมน้องใหม่กัลโช่เซเรียอาอิตาลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วมิดฟิลด์วัย สามสิบเจ็ด ปียกเลิกสัญญากับโอลิมปิกลียงด้วยความยินยอมร่วมกันและเขามาพร้อมกับประสบการณ์อันโชกโชนหลังจากเคยค้าแข่งกับสโมสรใหญ่อย่างเชลซีและปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสัญญาครั้งนี้มีเงื่อนไขต่ออัตโนมัติอีกหนึ่งปีหากว่ามาติชช่วยทีมทำผลงานได้ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ฤดูกาลนี้เป็นครั้งที่สองของมาติชในลีกอิตาลีหลังเคยเล่นให้กับเอสโรมาภายใต้การคุมทีมของโจเซ่มูรินโญ่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ทางนี้ซาซัวโลคว้าแชมป์เซเรียบีเมื่อซีซั่นก่อนและแพ้ให้กับนาโปลีแชมป์เก่า สองประตูต่อศูนย์ในเกมเปิดฤดูกาลเซเรียอาอิตาลีเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้มีปุ่มขอบคุณหรือ Super Thanks อยู่ด้านล่างฝากกดเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel ภาคฟุตบอลเช่นเดิม